สวัสดีครับ สวัสดีครับ พงjารักงิ้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพระเพลิงบุคโลนะครับ ตอนนี้อยู่ศาลเจ้าพระเพลิงบุคโลนะครับ ตอนนี้จะมางานแห่นะครับ งานแห่พระเพลิงนะครับ งานแห่ จะมีสิงโตมังกรนะครับ มีสิงโตมังกร มีลำไทยด้วยนะครับ ตอนนี้มีลำไทย พี่พี่พี่มีผ้าปิดปาก ฮะ ผ้าปิดปากเรือไหม ไม่มี ลืมเอาลืมเอามา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ศาลเจ้าพ่อพระเพลิงบุคโลนะครับศาลเจ้าพ่อพระเพลิงบุคโล มางานแห่เจ้านะครับ มาช่วยแห่มาช่วยแบกเกี้ยวกันนะครับ เรามาทำมาสร้างบุญกันครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงมาร่วมเดินขบวนมาเริ่มเดินการแห่กันได้นะครับ มาขบวนแห่ได้นะครับ มาช่วยกันแห่เจ้านะครับ แห่พระเพลิงกันนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กับช่องพงษ์ใจรักงิ้วด้วยนะครับพงษ์ใจรักงิ้วมาช่วยกันแห่เจ้านะครับแห่เจ้านะครับแห่เจ้ามากินกันได้นะครับ มากินได้นะครับ